สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บผักคันจองเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาบ่ได้เฮ็ดนานะครับเนาะ เป็นพื้นที่โล่งนะครับ เป็นแปลงว่าง ผักคันจองนี่สิขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ฝนตกใส่น้ำขังนะครับ มันก็สิขึ้นอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับผม หน้าแล้งก็สิตายเบิดครับ แต่ว่าฮากมันยังอยู่คือเก่าครับ ฮากมันอยู่ในขี้ตมครับพี่น้อง เวลาฝนตกมันก็ขึ้นมาใหม่ครับ ไป สิพาไปเลือกเอาใบงามๆครับผม เอาไปกินกับป่นกับแจ่ว กินได้เบิดครับ ลวกผัก สิกินดิบก็ได้ครับ หรือว่าสิเอาไปลวกก็ได้ครับผม ส่วนมากก็สิกินดิบกันล่ะครับ กินกับป่นแจ่ว กินกับตำบักหุ่งครับ แซ่บคักขนาดเด้อครับพี่น้องนี่ ผักพายใหญ่ครับ บ้านแถวอีสานเอิ้นว่าผักพายใหญ่ แถวบางคนก็เอิ้นว่าผักคันจองครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันครับพี่น้อง เอามาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เขาเอาจั่งใดมันไปกินครับ มาเบิ่งครับ ก็สิเลือกเอาไอ้อ่อนๆมันจั่งซี้ครับ นี่ครับ นี่ ดึงเอาอ่อนๆจั่งซี้ครับ นี่แหละครับพี่น้อง จั่งซี้ครับ ที่มันมีหมากจั่งซี้ครับ กินได้คือกันครับพี่น้อง เนี่ย เลือกเอาอ่อนๆครับ โอ้ มีแต่ดอกงามๆเลยตัวนี้ คนแถวนี้เขาบ่ค่อยกินกันหรอกพี่น้อง ก็คือแถวอีสานบ้านเฮาเนาะ นี่ครับ เอาไปลวกกินกับแซ่บคือกันเด้อ กินดิบกับแซ่บครับ เลือกเอางามๆครับ ตอนซ่อนแฮงครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ บักหอยก็มีตัวนี้ หอยโข่งหรือหอยเชอรี่ตัวนี้ บักหอยก็มีเด้อครับพี่น้อง แต่ว่ามันตายไปแล้วครับ เอาเก็บผักดีกว่าครับ นี่เขาก็เลือกเอางามๆจั่งซี้ครับ นี่ อ่อนๆครับ บางหม่องนี่อยากกินก็บ่ได้กินนะครับ มันหากินยากคือกันครับ ผู้ใดอยู่ถืกหม่องมันก็ได้กินตลอดแหละครับ นี่ เห็นบ่นี่ เป็นตาหยำแซ่บครับ ผู้ใดกินบ่เป็นก็สิว่าขมพุ้นนะ นี่ครับ เลือกดอกงามๆเลย นี่เฮาเลือกเอาแต่ดอกงามๆครับ นี่ ตอนซ่อนแฮงพี่น้องเอ้ย เลือกเอาเลยครับ นี่ก็แม่น เป็นดอกมันซี้ก็แม่นครับ ส่วนมากเขาเห็นเขาขายนำตลาดก็สิเอา เขาเอาจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ที่มันเป็นดอกจั่งซี้แหละเอาไปขายนี่ บ่รู้เขาเก็บมาจากไส ดอกมันสิบ่ใหญ่จั่งซี้เด้อครับ นี่น่าสิเป็นพันธุ์ใหญ่หรือเปล่าก็บ่รู้ครับ เอาเลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆ มันสิ ยอดกลางนะครับ เอิ้นว่ายอดกลาง ยอดที่อยู่ตรงกลางเลยครับ มันสิอ่อนนะครับ ก็สิกินง่าย บ่ค่อยขมปานใดครับ เดี๋ยวเอาแต่ยอดกลางๆ มันครับ กินกับป่นกับแจ่วเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลยครับ ดอกมันก็เอา ผสมกันไปครับ นี่ โอ้ หลายแฮงครับพี่น้อง เลือกเอาเลยครับ เปีย โอ้ มีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้องเอ้ย ดึงดังปุดๆ เลยครับ ยอดใดบ่งามเราก็บ่เอา เป็นดอกจั่งซี้ครับ บ่ต้องห่วงเรื่องสารพิษครับพี่น้อง มันเกิดอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วครับ บ่มีผู้ใดเอายามาฉีด บ่มีผู้ใดเอาปุ๋ยมาหว่านครับ มันเกิดเองตามธรรมชาติครับ นี่ครับ เป็นผักที่ปลอดสารพิษ ที่ดีที่สุดนะครับ อยู่ในน้ำ ขม มีรสชาติขมนิดๆ ครับ ขมเป็นยา คืออย่างผู้เฒ่าเขาว่าแหละครับ หวานเป็นลม ขมเป็นยา นี่แหละ สรรพคุณบ่ต้องเว้าถึงครับ ถ้าอยากรู้ลองไปเปิดเน็ตเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง มีแต่แนวดีๆ แหละครับ ผักที่อยู่ในธรรมชาติครับ อันดับแรกเลยก็คือบ่มีสารพิษแน่นอนครับ เนี่ย เราเลือกเอาอ่อนๆ จั่งซี้ครับ